โปสเตอร์แบบนี้หายากแล้วนะคะ วันนี้ครูหนุนมากินอาหารเวียดนามค่ะ ที่ร้านวนิดานะคะ ถนนลาดพร้าวมันกี่ก็คือเขาจัดร้านแบบมีโปสเตอร์เก่าๆที่หายากมากแล้วอะค่ะ แล้วก็ผักสดอาหารสดมากค่ะคำว่าผักภาษาอังกฤษคือคำว่า vegetable vegetable นะคะก๋วยเตี๋ยวว่าไงนึกออกไหม noodles noodles เฝอเนี่ยมันเป็นของเวียดนามนะคะเราก็อาจจะเรียกว่า Vietnamese noodles ก็ได้ค่ะ แต่จริงๆเขาคงเรียกว่าเฝอเหมือนกันนะคะ ส่วนลูกชิ้นหมูเรียกว่า pork ball pork ball มาดูเครื่องปรุงกันบ้างนะคะ มีมะนาว lime พริก chili กะปิ shrimp paste อันนี้เป็นแหนมเนืองนะคะ อร่อยมากเลย สั่งมาเป็นชุดนะคะเขาก็เลยมีแบบห่อมาให้แล้วนะคะ แต่ถ้าสั่งแบบชุดใหญ่มาเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ มาลองชิมกันดูหน่อย รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ Yummy tasty delicious สามคำนี้แปลว่าอร่อยหมดเลยค่ะ ไหนมาชิมดูสิ อร่อยนะคะ yum หรือจะเลือกใช้ 3 คำที่สอนไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะหนุนชอบกินกับผักชีฝรั่งนะคะ เรียกว่า parsley parsley กินเป็นกระต่ายเลยอะอร่อยมากเลยอะมีโอกาสก็แวะมาชิมได้นะคะ มาลองกิน Vietnamese noodles กันบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวเวียดนามก็คือเฝอนะคะ จริงๆ ชอบกินก๋วยจับยวนมากกว่า แต่วันนี้ลองกินเฝอดูค่ะ มี pork sausage นึกออกไหมว่าคืออะไร หมูยอค่ะ มาลองชิมหมูย่างใบชะพลูกันบ้างนะคะ เมนูนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า grilled pork wrapped in betel คำว่า grilled pork ก็คือหมูย่างค่ะ wrap มันคือการห่อค่ะ ส่วน betel ก็คือใบชะพลู กินคู่กับแตงกวา cucumber กระเทียม garlic แล้วก็พริก chili เส้นหมี่ก็จะเรียกว่า rice vermicelli rice vermicelli แล้วเราก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะน้ำจิ้มก็เรียกว่า sauce sauce ชิมค่ะ จริงๆ เมนูนี้ครูหนุนชอบมากเลยนะคะ มันอร่อยอะแล้วมันก็หอมหมูย่างอะค่ะ พร้อมกับใบชะพลูเนาะเยี่ยมมากเลย มีใครเป็นแฟนคลับโรตีแกงเขียวหวานกันบ้างคะ Let's try this one มาลองชิมกันดูค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า chicken green curry with roti แผ่นโรตีก็เรียกว่า roti ส่วนแกงเขียวหวานก็เรียกว่า green curry ถ้าเป็นเขียวหวานไก่ก็ chicken green curry ในแกงเขียวหวานก็จะมี eggplant ก็คือมะเขืออร่อยมากเลยยา
ที่สำคัญคือร้อนมากๆเลยค่ะ
เราก็ต้องกินน้ำนะคะ น้ำตะไคร้ภาษาอังกฤษนึกออกไหมคะคำว่าตะไคร้คือคำว่า lemon grass น้ำตะไคร้ก็เรียกว่า lemon grass juice juice คือน้ำผลไม้อะค่ะ โปสเตอร์นี้ใครรู้บ้างว่านั่นคือใครแชมเปี้ยนโลก WBA เลยนะคะ อุ้ยอันนี้เป๊ปซี่นะคะฝาจุกนำโชคสมัยนู้นเนี่ยวันนี้ก็น่าจะได้คำศัพท์แล้วก็ความอิ่มอร่อยกันไปนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สอยู่นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นทักมาสอบถามได้เลยค่ะ